SAT เนี่ย ชื่อเต็มๆคือ Strategic Agenda Team นะคะเป็นคณะทำงานบูรณาการ ในประเด็นเชิงยุทธศาสตร์นะคะ เป็นกลไกที่สกสวตั้งขึ้นอย่างที่บอกอะค่ะว่าประเทศไทยมีโจทย์อยู่หลายเรื่อง แล้วเราเองเนี่ยจำเป็นต้องก้าวทันกับสถานการณ์ ในเรื่องนั้นๆนะคะ
จากบทบาทของสกสว ที่มีหน้าที่จัดทำแผนยุทธศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมหรือววน.ซึ่งจะชี้ทิศทางและขับเคลื่อนระบบงานวิจัยให้ตรงเป้าหมาย และตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ หน่วยบูรณาการประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ Strategic Agenda Team หรือ SAT จึงถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นนกลไกช่วยออกแบบและขับเคลื่อนแผนงานด้านววน.โดย SAT จะเป็นผู้เชื่อมประสานระหว่างสกสว กับหน่วยบริหารจัดการทุนหรือ PMU ต่างๆ ทำหน้าที่รวบรวมองค์ความรู้ทิศทางเทคโนโลยีของโลกและของไทยแล้วชี้ให้เห็นช่องว่างพิจารณาศักยภาพและหน่วยงานที่ทำวิจัยในแต่ละด้านรวมทั้งความต้องการของผู้ใช้เพื่อจะบอกได้ว่าไทยควรจะลงทุนวิจัยในเรื่องนั้นๆแค่ไหนอย่างไร
ถือว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นนกเหยี่ยวให้เรานะเราส่งสัญญาณกลับมา ว่าเรื่องนี้มันไปถึงไหนแล้วเราควรจะขยับยังไงแกปอยู่ตรงไหน information หรือข้อมูลจาก SAT เนี่ยก็จะเอามาช่วยในการปรับปรุงเรื่องแผนแล้วก็ช่วยในการจัด เรื่องอะไรลำดับความสำคัญ ของเรื่องนั้นๆสมมุติว่าเราพูดเรื่องเครื่องมือแพทย์นะคะแต่เครื่องมือแพทย์เนี่ยมันก็มีหลากหลายชนิดนะคะ พอเราจะลงทุนจริงเนี่ยเราก็ไม่สามารถลงทุนเวียงๆเครื่องมือแพทย์อะไรก็ได้ก็ไม่ใช่เราก็พยายามที่จะให้รู้ว่าสัก 3-4 เรื่อง ที่ประเทศไทยน่าจะมีศักยภาพมีความต้องการในเชิงตลาดด้วย SAT เนี่ยเราก็คาดหวังว่าก็จะช่วยเรา จัดทำให้เห็นว่าถ้าเป็นเรื่องเครื่องมือแพทย์เราควรจะไปลงทุนเครื่องมือแพทย์ตรงไหนอย่างไร
สกสว ได้เชิญบุคคลภายนอกทั้งจากภาครัฐ ภาควิชาการเอกชน หน่วยงานผู้รับทุน PMU นักวิจัย และผู้ที่อยู่ในแวดวงวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม มาร่วมอยู่ใน SAT ด้านต่างๆ โดยเฉพาะผู้ที่มีความสามารถด้านการประสานงาน และการบริหารจัดการให้เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือจากผู้ที่มีศักยภาพความชำนาญหลากหลาย เพื่อนำไปสู่เป้าหมายการใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ
แต่ว่าลำพัง SAT อย่างเดียวก็อาจไม่พอนะแต่ SAT เป็นหน่วยหนึ่งที่ช่วยเราหมุนจากเฟืองของเรื่องนั้น ในที่สุดสกสวก็ต้องไปชวนคนอื่นๆเข้ามาช่วยทำงานด้วยนะคะโดยมี SAT ช่วยเรา organize นะคะ